ทำงาน อุ้ย ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค้ามาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแจ็คเก็ตวอร์มเนาะ NYLON TRACK TOP ไนลอนอ่ะนั่นแหละแจ็คเก็ตวอร์มนะคะ คลาสไซส์นะคะลูกค้าท่านไหนที่ถามหาแจ็คเก็ตวอร์มนะ พอดีน้องหลงสต็อก เมื่อวานมีลูกค้าถามนะ น้องหลงสต็อกมานะจ๊ะเจนนี่หนึ่งห้าสี่ หนอ แจ็คเก็ตวอร์มแจ็คเก็ตวอร์มคลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะ สี่สิบห้ากิโล จำนวนตัวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบวกนิดๆเนาะ สี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะ รวมชายหญิงมาเลยนะ โอ้มันก็จะมีทั้งเป็นแบบซิปแล้วก็เป็นแบบ สวมหัวนะลูกค้า แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบซิปแหละ ส่วนมากก็จะเป็นแบบซิปซะส่วนใหญ่แต่แบบ แบบสวมหัวอาจจะมีแบบ ปนมาบ้าง เล็กน้อย ตัวก็ไม่เล็กนะ อืม รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ รับเองลดสามร้อยนะลูกค้า รุ่น เอ็ม เอ็ม ไอ รุ่นมาไม่หมดนะคะ ลองดูรีวิวรุ่นนี้ก่อนได้นะจ๊ะ ตัวไม่เล็กเด้อลูกค้า ตัวมันก็ไม่ได้แบบไซส์น้อยๆนะ มันก็เป็นไซส์รวมนะคะไซส์รวมที่แบบ ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอยู่นั่นน่ะ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทจ้ะ สามพันเก้าร้อย บาทจ้า รีวิวส่งฟรีเลยจ้ะรับเองลดสามร้อยนะจ๊ะ พวกงานแบรนด์ก็ปนมาเลยนะเนี่ยคุณลูกค้า ตัวมันไม่ได้เล็กนะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่ได้เล็กนะใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง บางทีเขาก็ไม่ได้ชอบแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบ หนูคิดว่านะเขาไม่ได้ชอบแบบตัวแบบ oversize ขนาดนั้นนะบางคนเขาชอบแบบพอดีตัวนะอันนี้ผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ได้เห็นไหมไซส์มันก็โอเคนะ ลูกค้าบางท่านแบบเหมือนแบบ ยังไม่เคยซื้อแต่ก็กลัวไปก่อนแล้วกลัวแบบติดไซส์ผู้หญิงเยอะเนาะ ลองลองลองดูรีวิวก่อนได้ไม่ว่ากัน แต่แบบเนี้ยเป็นไซส์ผู้หญิงแน่นอนแหละ แต่ไม่ใช่บอกว่าไม่มีนะมี คลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะรวมชายหญิงเนาะ คลาสไซส์มาเลย สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งนะจ๊ะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่ง นะ เนี่ยอยากได้ตัวใหญ่ๆก็มีนะ อ่ะใหญ่ขนาดไหน <laughs> อยากได้ใหญ่ขนาดไหนอันนี้ไซส์อะไร อันนี้ไม่มีบอกไซส์ด้วย นี่ ไซส์ใหญ่ แต่เกรดเอมันก็อาจจะมีเปื้อนมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะลูกค้า ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะจ๊ะมันก็มีบ้างนะจ๊ะ อุ๊ยเป๊ปซี่ เสื้อเป๊ปซี่ก็มา เนี่ย มีเสื้อเป๊ปซี่มาด้วย สปอร์ตแท็ก เขาก็เล่นกันอยู่นะเขาก็แบบซื้อเก็บกันเหมือนกันใช่ไหมคุณลูกค้าพวก เสื้อที่มันเป็นเสื้อเป๊ปซี่โค้กโคล่าอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็แบบซื้อเก็บเหมือนกันนะ ดูเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รีวิวจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะรับเอ็นสามร้อยสีเหลือง โอ้โห ตอนนี้พวกงานแจ็คเก็ตพวกงานสเวตเตอร์ พวกงานแจ็คเก็ตพวกงานสเวตเตอร์สเวตเตอร์ฮูดสเวตเตอร์คอกลมตอนนี้สินค้าหมด หมด เหลือแค่จินนี่เนี่ยแหละคุณลูกค้าเหลือแค่จินนี่หนึ่งห้าสี่แหละที่เป็นแจ็คเก็ต วอร์มนะคะ นอกนั้น หมดทุกรุ่นเลยนะคะ งานกันหนาว หมดทุกรุ่นเลย ไม่จะเป็นเอาไม่ว่าจะเป็นพวกแจ็คเก็ตผ้าฟลีดอะไรอย่างเงี้ยก็หมดนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ ตัวนี้เลยจินนี่หนึ่งห้าสี่ แจ็คเก็ตวอร์มนะคะ สี่สิบห้ากิโล โอ้พูม่าพูม่าแบรนด์ก็หลายตัวอยู่นะ สอบเนี้ยแบรนด์ก็หลายตัวอยู่นะ พูม่านะคะ หาแบรนด์แบบ คร่าวๆ เอาไว้ล่อลูกค้าตอนท้ายก่อน ลูกค้าถ้าดูแบบ ดูกระสอบรีวิวแล้วถูกใจนะคะถูกใจไซส์ถูกใจอะไรดูแล้วแบบโอเคก็ ซี เอฟ ได้เลยนะ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้กระสอบใหม่ไปเปิดลุ้นเองก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ กระสอบใหม่ก็มี ไปเปิดลุ้นเองนะคะ แชมเปี้ยน ตัวไม่น้อยนะคะ ตัวไม่เล็กนะนะรีบ็อก อันนี้รีบ็อกนะคะ งานก็คลาสไซส์มาเลย สำหรับลูกค้าที่กลัวแบบว่ากลัวงานแบบ ติดผู้หญิงไซส์ผู้หญิงเยอะหนูว่าไม่นะ กระสอบรีวิวนี่ไซส์แบบ ไซส์ที่ใส่รวมได้ทั้งชายแล้วก็หญิงแล้วก็เยอะนะ under แบบสวมหัว อุ๊ย ตุ๊กตูน เจนนี่ เจนนี่ หนึ่งห้าสี่นะจ๊ะ รีวิวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะลูกค้ารีวิวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะจ๊ะ สนใจงานตัวไหนก็ทักแชทได้เลยนะลูกค้า สนใจงานตัวไหนก็ทักแชทได้เลยนะจ๊ะ มันเป็นมีมอ๋อมันจะมีทั้งผ้าวอร์มแล้วก็อันนี้เป็นผ้าเหมือนผ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะผ้าออกกำลังกาย ที่ผู้หญิงเขาใส่กัน แบรนด์ก็ติดเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีตอนท้าย ว้าว อาดิดาสสีขาว สิบเอ็ดโมงแล้ว คือไว จินนี่หนึ่งห้าสี่นะคุณลูกค้าเจนนี่หนึ่งห้าสี่นะคะ แจ็คเก็ตบอลมีทั้งแบบเป็นซิปแล้วก็มีทั้งแบบสวมหัวแต่ส่วนมากก็จะเป็นซิปนะคะ มันจะเป็นซิปส่วนใหญ่เนาะ รวมชายหญิงเลยนะจ๊ะ คลาสไซส์มาเลย รวมชายหญิงเลยนะคะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวประมาณร้อย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ติดตัวใหญ่เยอะอยู่นะติดไซส์แบบใส่ได้ทั้งหญิงและชายเยอะอยู่นะ สำหรับลูกค้าที่กลัวแบบว่าจะติด ผู้หญิงเยอะนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเยอะอยู่ อันนี้ก็ไนกี้ไนกี้ต้องแขน รีวิวจัดส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะรับเอ็นรถสามร้อย จินนี่หนึ่งห้าสี่นะจ๊ะจินนี่หนึ่งห้าสี่ แจ็คเก็ตวอร์ม บี ที เอส โอ้เสื้อวงบ่ เสื้อวง บี ที เอส เคยได้ยินชื่อเฉยๆนะไม่ใช่ติ่งเกาหลี อ๋อ ติ่งเกาหลีนะจ๊ะรู้จัก บี ที เอส อันนี้ฟิล่านะจ๊ะ ฟิล่า ตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ยนะ อาดิดาสเด้ อาดิดาสอยู่ตรงนี้ ไนกี้ อ่ะลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไปด้วยนะคะจินนี่หนึ่งห้าสี่เนาะตัวนี้จะเป็นแจ็คเก็ตวอร์มนะคะแจ็คเก็ตวอร์มเกรด A นะลูกค้าแต่มันก็บางตัวมันก็อาจจะมีเปื้อนมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ อ่าสี่สิบห้ากิโลนะคะ สี่สิบห้ากิโลเนี่ยอันนี้แยกแบบแบรนด์เอาไว้ให้ดูนะลูกค้า จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีเนี่ยอันนี้คือกองแบรนด์นะ จริง แบบซี่ แชมเปี้ยน แป๊บหนึ่งได้ไหม อาดิดาส อันเดอร์ อาดิดาสนะจ๊ะ นี่ก็อาดิดาสนะตัวไม่เล็กนะคุณลูกค้าแล้วก็เสื้อวงเนาะเสื้อวงนักร้องเกาหลี บี ที เอส Adidas นะคะผม Nike Nike Reebok ลูกค้าท่านไหนรับกระสอบรีวิวก็ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ Under Nike อันนี้ฟิล่านะคะ ฟิล่านะ ตรงคอปก Nike นะจ๊ะ โอ้ไม่ใช่แชมเปี้ยนพูดผิด อันนี้แชมเปี้ยน อันนี้ Under นะจ๊ะ Nike Nike นี่ อันนี้ก็ไนกี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไนกี้นะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่แบรนด์แต่ตัวใหญ่ก็อยากโชว์ อันนี้ก็ พูม่า ตัวไม่เล็กนะลูกค้าดู แต่ละตัวที่โชว์เนี่ยคือใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย Adidas นะจ๊ะ อันนี้อะไร อันนี้ Under นะคะอ่ะคุณลูกค้าป้ายนี้นะจ๊ะป้ายนี้ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ